สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะตุ๊กมีภาพอัปเดตบรรยากาศคลอง 22 เฟส 2 องครักษ์จังหวัดนครนายกมาฝากกันค่ะ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเราได้เปิดขายนะคะก็มีลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่เรื่อยๆนะคะและแปลงว่างตอนนี้ก็ว่างไม่เยอะแล้วนะคะท่านใดสนใจที่ดินราคาถูกตารางวาละ 1,900 บาทนะคะแปลงละ400 ตารางวาถึง 721 ตารางวา ดาว 50,000 บาทนะคะสำหรับเงินผ่อนนะคะหากจะซื้อสดนะคะจอง 100,000 บาทนะคะโฉนดพร้อมโอนทุกวันนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้เลยค่ะหรือจะโทรตรงหาตุ๊กก็ได้นะคะเบอร์โทร 099-221-6289 นะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะตุ๊กก็จะมีภาพเพิ่มเติมหน้าแปลงให้ได้ชมกันค่ะหรือจะสอบถามพิกัดเงื่อนไขการเป็นเจ้าของนะคะก็แอดไลน์ทักเข้ามาได้เลยค่ะที่ดินนะคะอยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะใกล้วัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ การเดินทางสะดวกค่ะใช้ถนนเส้นนย3001นะคะเชื่อมต่อกับถนนรังสิตนครนายกนะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะใช้เวลาชั่วโมงนิดๆก็ถึงที่ดินแล้วค่ะจากกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าท่านจะใช้เส้นทางไหนนะคะก็เดินทางสะดวกนะคะทำเลดีมีอนาคตนะคะ ตรงนี้นะคะเราเคยเปิดขายไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะกระแสการตอบรับดีมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายของ 22 องครักษ์นครนายกนะคะถ้าท่านใดสนใจอยากได้อยากทำโคกหนองนาโมเดลนะคะก็ติดต่อทักเข้ามาหาตุ๊กได้เลยค่ะเบอร์โทร 099-221-628